สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน ท่านเป็นกลิ่นหอมของพระคริสต์ ในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้ว ท่านเป็นผู้ชอบธรรมบริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระคริสต์แล้ว ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ สอง ข้อที่ สิบห้า ได้บอกว่า เพราะเราได้เป็นกลิ่นหอมของพระคริสต์ที่ลอยขึ้นถวายแด่พระเจ้าในท่ามกลางหมู่คนทั้งที่กำลังรอดและที่กำลังจะพินาศ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ สาม ข้อที่ หนึ่งถึงสอง ได้บอกว่า ในเมื่อทรงให้ท่านทั้งหลายเป็นขึ้นกับพระคริสต์แล้ว ก็จงให้ใจของท่านจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เบื้องบน ที่ซึ่งพระคริสต์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า จงให้ความคิดของท่านจดจ่ออยู่กับสิ่งเบื้องบน ไม่ใช่สิ่งฝ่ายโลก คริสเตียนทั้งหลายเราได้ถูกชุบให้เป็นขึ้นจากความตายร่วมกับพระคริสต์แล้ว เราเป็นเหมือนพระคริสต์ เราเป็นผู้ชอบธรรม ผู้บริสุทธิ์ดีพร้อมในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้ว เราได้บังเกิดใหม่จากวิญญาณนิรันดร์ของพระเจ้า มีพระลักษณะของพระเจ้า เป็นวิญญาณของเราที่เกิดใหม่นั้นแล้ว เราได้เป็นกลิ่นหอมของพระคริสต์สำหรับพระเจ้าแล้ว พระเจ้ามีความพึงพอใจ และรักเรามากเท่าๆกับรักพระเยซูคริสต์แล้ว และจะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปในพระหัตถ์ของพระเจ้า ไม่ว่าเราจะพยายามกระทำความดีให้สมกับเป็นลูกของพระเจ้าได้สมบูรณ์มากน้อยเพียงไรในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้เพียงชั่วคราวก็ตาม จงจดจ่อความคิดของเราอยู่บนความจริงนี้ อย่าให้ความคิดของโลกที่ต่อต้านความจริงนี้มาขโมยความจริงนี้ไป ไม่ว่าจะคิดอย่างไร ไม่ว่าจะรู้สึกอย่างไร เห็นอย่างไร ผู้คนรอบข้างจะพูดยังไงก็ตาม จงมั่นใจ ยึดมั่น จดจ่อความคิด อยู่บนถ้อยคำแห่งความจริงนี้เท่านั้น พระเจ้าอวยพรครับ